สวัสดีครับทีนี้ผมก็มาชี้เป้ารถใช้งานท่านผู้ชมไปเลือกซื้อเลือกใช้ครับ สภาพสวยเลยครับคันนี้ TFR สองจุดห้า ดีเซลครับ เครื่องดีเกียร์ดี พร้อมใช้งาน ในราคาสุดคุ้มเพียง ห้าหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นเองกระบะแคปพร้อมใช้ได้เลยครับ บรรทุกหนักได้สบาย ความร้อนนิ่งวิ่งยาวๆได้สบายมาก เครื่องดีมากครับ ดีเซล สองจุดห้า ประหยัดสุดๆเลยครับรุ่นนี้ เกียร์ธรรมดาเข้านิ่มไม่เด้งไม่หลุดพวงมาลัย Power ขับง่ายสบาย แอร์เย็นฉ่ำนะครับคันนี้แอร์เย็นฉ่ำภาษี หกเจ็ด สิงหาครับ เล่มเอกสารชุดโอนครบ ล้อกระทะขอบ สิบสี่ ยางเปอร์เซ็นต์ดอกหนาๆ มีพื้นปูกระบะแม็กไลเนอร์ให้ด้วย ฝาท้ายเปิดปิดได้ปกติ คอกสแตนเลสลงเล่มเรียบร้อยแล้วนะครับ ถูกต้องทุกอย่างครับ เอาไปใช้ต่อได้เลยครับ พื้นปูกระบะแม็กไลเนอร์สวยๆ ล้อกระทะขอบ สิบสี่ ครับ พร้อมใช้งานบรรทุกได้สบาย ยางดอกดี เล่มเอกสารชุดโอนครบ สภาพสีก็พอได้ครับ บางๆเดิมๆ ภายในสะอาดดูดีครับ ห้องเครื่องสวยๆนะครับ สะอาดเนียนกริบ ท่านใดสนใจก็ไปดูทดลองขับกันได้นะครับ ติดต่อนัดหมายกับเจ้าของได้โดยตรง ตามเบอร์โทรในคลิปนี้ได้เลย หรือถ้าไม่สะดวกไปดูทางผู้ขายมีบริการส่งถึงที่เลยนะครับ คุ้มๆครับเจ้านี้ส่งจริงอะไรจริงครับ ภายในยังได้ครับใช้ได้ ไม่น่าเกลียดเบาะหนังแคปสะอาดนั่งสบายครับ ไม่รกไม่โทรม สนใจก็สามารถติดต่อเข้าไปได้ครับ สวยครบคุ้มราคาถูกด้วยครับ เอาไปใช้งาน บรรทุกหนักเดินทางไกลได้สบายขนของได้ สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับ สนใจก็ติดต่อเจ้าของได้เลย แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ